สวัสดีครับมาพบกับชัยชาญเก้ามงคลจากช่อง Horajarn Channel ประจำพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคย คลิปนี้จะเป็นเรื่องของในมิติอันเป็นทิพย์พญานาค ปรากฏตัวเพราะอะไรมารับชมกันเลยนะครับ ด้วยเหตุที่ว่าเรื่องนี้ไปสื่อจิตกับท่านพญานาคเข้าพอดีเลย จึงเรียกว่าจิตของท่านเนี่ยผ่าน ที่ดินของเจ้าของนิมิตพอดีพอดีเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นแถวๆจังหวัด แถวริมแม่น้ำโขงนี่นะครับ ในนิมิตนั้นนะครับตอนแรกเป็นคนสวยเป็นคนหล่อ ทั้งสองตนแบบว่าหล่อมากๆสวยมากๆแบบมีออร่าสุดๆพอจนตัวเนี่ยศัตรูเข้ามาใกล้เนี่ยพญานาคทั้งสองตนนะครับจึงกลายร่างจากคนเป็นงูใหญ่ เป็นพญานาคสีเขียวมรกต เรียกว่าเรียกได้ว่าสวยงามมาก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 ถึงมากที่สุดนั่นเองนะครับ ด้วยการที่พญานาคตัวผู้นะครับตัวผู้ชายเนี่ยเอาตัวบัง ปกป้องพญานาคตัวเมียพญานาคตัวผู้หญิงนั่นเองนะครับ ซึ่งฝ่ายพญานาคเนี่ยก็มีความเก่งอยู่พอตัวนะครับใช้วิชาต่อสู้การดูเดือดกับฝ่ายศัตรูที่ตามมารังควานนี่นะครับแต่ในนิมิตมองไม่เห็นนะครับว่าศัตรูของพญานาคทั้งสองตนคือใครพญานาคสู้อยู่กับใครนั่นเองนะครับในขณะนั้นเองนะครับขณะเดียวกันในเหตุการณ์นี้ ซึ่งมีงูเหลือมงูเจ้าที่สีดำอยู่แถวนั้นด้วยนะครับอีกทั้งยังมีจระเข้อยู่แถวท้องทุ่งนาแถวนั้นอีกด้วยนะครับซึ่งทางงูเหลือมเจ้าที่สีดำเนี่ยและจระเข้ก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้แต่ใดแต่เพียงแค่ดูอยู่ห่างๆเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งฉากการต่อสู้เป็นภาพเหมือนในหนังเลยก็ว่าได้เป็นฉากๆสลับกันนะครับในตอนท้ายของนิมิตพญานาคสองตนนะครับผัวเมีย ก็ออกไปจากบริเวณนั้นแล้วนะครับ ไปสู้กันที่อื่นต่อนะครับจึงจบสื่อนิมิตด้วยประการฉะนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเป็นมนุษย์หรือสัตว์กึ่งเทพ อย่างไรก็แล้วแต่ คุณก็ต้องมีการต่อสู้และมีการปกป้องจากศัตรูของคนที่คุณรักนั่นเองนะครับ มันเป็นสัจธรรมของธรรมชาติในวัฏสงสารนะครับที่มีอยู่ และคงอยู่ต่อไปนะครับเรียกได้ว่ามากมากแล้วนะครับแต่มนุษย์เราจะรับรู้หรือไม่นะครับแล้วแต่วาสนาของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับรักโลภโกรธหลงนะครับ มันเป็นสัจธรรมของสิ่งมีชีวิตทั้งมนุษย์และเทพและกึ่งเทพนั่นเอง ผมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ